ครับตอนนี้เราก็ได้ ตัวใหม่แล้วครับ แคป3ไมโครนะ450โวลต์อาจจะดูเก่านิดนึงครับมันอยู่ในรถกว่าจะได้ใช้แต่ละตัว เสียยาก บางคนบอกว่าทำไมเก่า นี่ อันนี้ อยู่ในเครื่อง อันนี้อยู่ในรถ
ไอเสียทำไม
ไอ้นี่อยู่ในรถ
ไอดีนะเก่า
ในถุงกว่าจะได้ใช้ แต่ตัวใหม่นะครับตัวใหม่รับประกันนะ ขาก็ตั้งนะครับ ตั้ง 1K แล้วกันครับ ให้มัน zero ก่อน วัดนะครับนี่ตัวใหม่นะครับ ยืนยันนะครับเนี่ยขึ้นแล้วลงนะฮะ discharge นะครับ สลับด้านนะครับป๊าบนะครับ เก็บบรรจุและคายบรรจุนะครับดูตัวเก่านะครับ ป๊าบนะครับเนี่ยนิ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ตั้ง 1K เห็นได้ ง่ายที่สุดแล้วนะครับโอเค ต่อไปช่างแมวก็จะขึ้นไปติดตั้งนะครับ เอา ตัวเก่าที่เสียไว้นี่นะครับ
แต่มันใหม่นะพี่
เอามันเสียต้องรอ อย่ามองแค่ว่ามันใหม่มันเก่า ดูที่ว่ามันใช้งานหรือยัง มันมีสองอย่างใช้งานแล้วก็ยังไม่ได้ใช้งาน ต้องเชื่อเครื่องมือวัดนะ ไม่เชื่อนี่
มีไฟหมดแล้วนะ
ไฟไม่มี ติดอยู่นะ เช็คสายแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเสียบสายนะครับขาว สีขาวเป็น สตาร์ทนะครับมันกดสตาร์ทอยู่ สีขาวเสียบแยกนะครับ ตัวของ SAMSUNG รุ่นนี้เข้า แล้วก็สีแดงก็ เสียบรวมกันได้เลยนะครับนี่ ถ่ายชัดนะช่างโหน่งเห็นปะ มือช่างแมวบังวะนะ
เห็นครับผม มือบังกล่องมันก็บังนะ
เอาเท่าที่เห็นแล้วกัน
ผม
สถานที่มันสูงนะครับ แอร์มันอยู่ แอร์อยู่ ซ้อนกันอยู่นะครับเนี่ย ครับนี่ครับเห็นชัดนะครับเนี่ย แดงก็รวมกันนะครับ คอมมาเข้าแดงเส้นคอมมาเข้าสีสตาร์ทของพัดลมนะครับ ดันเข้าไปที่ซอกนะครับ ใส่ แคมล็อกนะครับ ยึดให้แน่นนะฮะ จะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ หน้างานแต่ละหน้างานมันก็ยากนะครับบางที กว่าจะถ่ายได้ให้ท่านดูได้ก็ยาก ลำบากอยู่ พลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ นี่เราจะสวมเข้านะครับเนี่ย สวมเข้าล็อกเดิมเขานะครับ ขาเข้าร่องนะครับ ขันยึดกันนะครับ แน่นนะครับกัน สั่นสะเทือนนะครับ โอเค ต่อไปคือสายไฟนะครับ N1 ก็คือนิวตันนะครับตัวนี้ ต่อไว้ หนึ่งก็คือลายนะครับ ติดซอกคานพอดีนะครับ ช่างเมย์เตรียมกิ๊บแอมหน่อย จะจับกระแสแอมดูหน่อยครับเท่าไหร่ กาวนะครับ โอเค เนี่ยยกนะครับ จับกระแสลำบากนะครับ มา กิ๊บแอมหน่อยครับ โอเค กิ๊บแอมนะครับ เดี๋ยวงานขาเสียบกิ๊บแอมง่าย สีขาวเนี่ยต้นก็ได้หรือลายก็ได้นะครับโอเค เนี่ยเปิดแอร์เลยครับ โอเค ไม่ต้องครอบฝานะครับดูกัน โอเค กระแส ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ กระแสกินที่3แอมป์นะครับเห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นเลย มันย้อนแสง
ปึ๊บปึ๊บ4 4 40
ดูนี่ก็ได้ครับ
ดูเกตแทนนะพี่
นี่ ดูที่กระแส ดูดน้ำยาก็ได้นะครับ รันนะครับ รันหนึ่งนาทีขึ้นดูดความเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับ กระแสตอนนี้น่าจะอยู่ กี่แอมป์เลย
3.06 ครับ
นะ เอามานี้เรา ใกล้ๆกด ใกล้ๆเข้าไปอีก โอเค เท่าไหร่3ประมาณ 3.2 แรงดูดน้ำยา อยู่ที่60ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต้องครอบฝาดูอีกที กี่นาทีแล้วท่าน 6 นาที
6.20 ครับ
เข้าตากรรมการ โอเค3 แอมป์ โอเคครับเฮียปิดแอร์หน่อยครับ
ครับ
ปิดแอร์กันนะครับอ่ะใช่ไหม ประกอบกัน ตีแฉกยาวนะท่าน เข้าฝากลับกันนะครับ ดันเข้าลองครับ
สายพี่
ขี้นกตัวตลอดนะ
สายรัด
ล็อกสายมัน ไม่ล็อก เขาล็อกแล้วเลื่อนขึ้นนะครับ อ๋อให้รูขันเกี่ยวปล่อยนะครับ ตรงแล้วมั้ง ตรงนะช่าง โน
ครับผม
โอเค อ่ะช่างเมย์ประกอบฝาครอบ หน้าที่ช่างเมย์ต่อ
ต้องเติมถึง70นะฮะ
ครับเดี๋ยวต้องรันสักพักเดี๋ยวครอบฝากันมันล็อกไม่ได้ ถ้าไม่ได้ต้องเติม
งัดอยู่พี่ งัดดินเดียวนะ
อะไร
อ๋อแกกลัวเกียร์ตกผมบอกมันงัดอยู่แค่นิดเดียวมาโดนอีกทีนึงมันก็ตกแล้ว
โอเคลงกัน จะสงอกสงแงกสักก่อน ก็ไม่สกปรกนะครับ เดินไปข้างบนบนเลยด้านมือโดดๆไป อันนี้รายละเอียดให้เขาดูแล้วรู้เรื่องอ่ะ มันต้องครอบอะไรประมาณนี้นะครับ
ไอคนถ่ายมัวแต่ดูเอง
ถ้าภาพออกมาไม่ดีโทษคนถ่ายนะฮะอย่าโทษคนทำนะ <laughs> คนทำทำอย่างเดียว ไม่เข้าล็อกใช่ไหม
มันบอกขอลองพี่
อยู่ไกลบอกด้วย ต้องเข้าร่องนะครับ ซ้ายขวา นกพิราบทำเยอะนะครับเนี่ย
ใช่เวลาผมไปต่างจังหวัดมันก็เข้ามานอนแล้วก็ขี้
แต่ก็ยังน้อยที่บางที่เยอะกว่านี้อีก
อืม
ใต้แอร์ต้องมีรังหนึ่งอ่ะส่วนมาก
เอาลวดมาขึง ไม่ให้มันเข้า
ใช้ตะข่ายกัน
อืม แต่ไผ่เขารับประกันแค่ปีเดียวแล้วผมไปดู
ครับ
material ของเขานะฮะ
ยุย
เออไม่อยู่ได้ไม่นาน
นะครับนี่ก็ช่างเมย์จัดเต็มครับวันนี้ โพกหัวมาอย่างดี
ชอบที่ผ้าโพกหัวนี่แหละครับ
เช้าก็วิ่งซ้อมมวยนะครับ
เป็นนักมวยด้วยเหรอ
เปล่าครับ ซักผ้าครับเช้าซักผ้า ซักผ้า ออกกำลังกายนะเช้า นี่ซ้อมวิ่งซ้อมอะไรซักผ้าเช้าเช้า
10 นาทีกว่าแล้ว ตอบบอก
ไม่ต้องนะครับโอเค
บ่ต้อง
อ่ะมาลงมานี่ มานี่มานี่
ช่างน้องช่างน้อง
ถ่ายแอร์หยุดภาพไว้ยังท่าน
ยังครับ
จบครับ มายัง
เอาละครับ
ครับ เมื่อเรานั่นประกอบเสร็จก็เปิดนะครับเปิดแอร์นั่นท่านถ่ายแอร์นะท่าน SAMSUNG นะครับ โอเค อ่ะอันนี้ไปโน้นท่าน โอเคครับช่างแมวก็ขอจบในทางการตรวจเช็คซ่อม แอร์ SAMSUNG นะครับ แอร์ผนังนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างประกอบใหม่ในการที่ตรวจเช็คซ่อมให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ